สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทุกท่านมาพบกับวันแห่งความรักประจำปี 2565 ค่ะ ต้อนรับวันวาเลนไทน์ถูกใจวัยรุ่น มทร.ศรีวิชัยพื้นที่ขนอมสุดเจ๋ง ต่อยอดสมุนไพรท้องถิ่นด้วยเปลือกผลไม้ สู่ผลิตภัณฑ์เทียนหอมสมุนไพรค่ะ นักศึกษาหลักสูตรการโรงแรมและการท่องเที่ยว วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและการจัดการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยพื้นที่ขนอม ได้คิดค้นผลิตเทียนหอมสมุนไพร โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์มาริสาไกรนรา อาจารย์ประจำสาขาศึกษาทั่วไป เป็นผู้ถ่ายทอดเทคนิคสูตรต่างๆ บูรณาการด้านการเรียนการสอน วิชาสิ่งแวดล้อมและการจัดการทรัพยากร ซึ่งเป็นการสร้างประสบการณ์ให้กับนักศึกษาต้อนรับวันวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรัก 2565 นี้ค่ะ จากสถานการณ์ดังกล่าวนะคะที่เกิดขึ้นกันทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะ นั่นก็คือในส่วนของการแพร่ระบาดของโรค COVID – 19 ทำให้ทุกคนมาดูแลสุขภาพเพิ่มมากขึ้น พยายามหาสมุนไพรใกล้ตัวมาดัดแปลง หรือแปรรูปให้เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อให้ร่างกายสดชื่น และมีความแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาค่ะ ซึ่งนอกเหนือจากอาหารการกินแล้ว อีกหนึ่งวิธีที่สามารถช่วยให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นได้ นั่นก็คือเรื่องของกลิ่น ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นจากสเปรย์ ธูป หรือว่าเทียน ที่ใช้สำหรับจุดภายในห้องทำงาน ห้องนอน เหมาะสำหรับการนำไปเป็นของฝากของขวัญให้กับบุคคลที่คุณรักอีกด้วยนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากการมอบสิ่งดีๆแล้ว เรายังช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรธรรมชาติ ได้มีมูลค่าเพิ่มอีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์เทียนหอมสมุนไพรเป็นอีกหนึ่งวิธีทางหนึ่งสำหรับการนำสมุนไพรที่มีอยู่ในสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ ใกล้ตัว แล้วนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เป็นแนวทางอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ด้านพืชสมุนไพร โดยการใช้สรรพคุณทางยานำเอาน้ำมันหอมระเหยจากพืช เช่น เปลือกส้ม ผิวมะกรูด ตะไคร้หอม และเตยหอม หรือพืชสมุนไพรอื่น ๆ ที่มีน้ำมันหอมระเหยมาใช้ประโยชน์ทดแทนสารเคมีปรุงแต่ง ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ เพื่อทำการจุดเทียนหอมสมุนไพร นอกเหนือจากจะมีความสว่างแบบสบายตาแล้ว ยังมีกลิ่นหอมของน้ำมันหอมระเหยจากสมุนไพรอีกด้วยค่ะ กลิ่นของน้ำมันหอมจะช่วยไล่ยุงพวกแมลงบินที่มารบกวน ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียด ช่วยให้หลับพักผ่อนสบาย ลดอาการอ่อนเพลีย และช่วยปรุงแต่งอารมณ์ให้สดชื่นจากความอ่อนล้าจากการทำงานมาตลอดทั้งวันอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรุตามาศและอีกคนนางสาวยานันทรแซ่จิ้วกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 2 หลักสูตรการโรงแรมและการท่องเที่ยว วันนี้นะคะ ดิฉันได้ประดิษฐ์เทียนหอมจากตะไคร้หอมและเตยหอม ในรายวิชาสิ่งแวดล้อมและการจัดการทรัพยากร ในการเรียนหลักสูตรวิชาการโรงแรมและการท่องเที่ยวนะคะ มีวิชาสปารวมอยู่ในหลักสูตรด้วยค่ะ เราสามารถใช้เทียนหอมเพื่อสร้างกลิ่นและสร้างความผ่อนคลาย และยังสามารถใช้ตกแต่งสถานที่ต่างๆ ภายในโรงแรมได้อีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะนำไปลอยน้ำหรือตั้งไว้ในภาชนะต่างๆ ค่ะ
ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและการจัดการ ช่อง YouTube วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและการจัดการ TikTok @sim_ขนอม แผนกงานประชาสัมพันธ์ ฝ่ายบริหารและวางแผน รายงาน